สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ดูดวงความรักสวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่นะคะเป็นแบบตะวันตกนะคะ การยึดถือเป็นแบบตะวันตก วันที่ดูที่มุมสามเหลี่ยม description box นะคะ ถ้าท่านใดที่ยึดถือแบบโหราศาสตร์ไทย ราศีลัคนา และดาวศุกร์และดาวจันทร์สามารถชมคลิปของหมอแจนได้นะคะ ใช้ประกอบในการ แนะนำหรือไกด์ไลน์นะคะ การอ่านเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่อาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ดูดวงความรักให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางในความรักของคุณ จากวันนี้ไปชาวราศีมิถุนถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ไพ่4ใบ ไพ่พิฆเนศ4ใบนะคะ ขอไพ่นะคะ มิถุน โอเค ราศีมิถุน ทำไมรู้สึกเหมือนพลังงานมิถุนเหนื่อยๆนะ จริงด้วยอะ งานหนัก ความรักความสัมพันธ์ โอ้ ว้าว เอาละ ได้เจอใบสุดท้ายก็โอเค เดี๋ยวนะ รู้แล้ว มิถุนมันเหมือนคุณ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในความรักในความสัมพันธ์ ตอนแรกอ่ะ มันเหมือนคุณอ่ะ ได้เจอใครบางคน ซึ่งเป็นคนทางไกล คุณกำลังพิจารณาว่า มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะไปต่อได้ไหม คนคนนี้ในความรู้สึก ต่างชาติได้ คนที่อยู่ห่างไกลก็ได้ คุณกำลังถือ คุณกำลังแบบคิดพิจารณาคนคนนี้ที่อยู่ในความคิดในความรู้สึกของคุณอะนะคะ เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหม เอ๊ะ เราจะ สามารถ คอนโทรลความสัมพันธ์ให้มันไปด้วยกันได้ไหม ใจหนึ่งคุณรู้สึกเหมือนว่า หยุดคิดพิจารณาและรู้สึกลังเล ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา คุณลังเลว่า เอ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกความสัมพันธ์นี้ มันอยู่ห่างไกล มันจะเป็นไปได้เหรอ แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ มันเหมือนคุณรู้สึกเหมือนมันหนักอึ้งอะแบบ คือคุณเจอใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกมองเห็นแต่ปัญหา คุณมองปัญหาไปข้างหน้าแล้ว แต่คุณอะ ยังไม่ได้ อยู่กับปัจจุบันหรือคิดพิจารณาเนี่ย คุณมองเห็นแต่ปัญหา แต่คุณน่ะไม่ได้มองเห็นว่าสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณน่ะต้องการไหม พอคุณกับเขาอ่ะได้ มีระยะห่างระยะทางหรือไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็ ยอมรับมายอมรับในหัวใจตนเองว่า เฮ้ยจริงๆเราแบบ เหมือนเรารักเขาอะเรายอมรับในความรู้สึกว่าเฮ้ยเรารักเขา หรือตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสความรักคุณไม่ได้คิดว่าคนนี้มันจะเป็นคนที่ใช่จริงๆพอเขาห่างคุณไปคุณรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ยจริงๆเขาคุณสามารถควบคุม control ความสัมพันธ์นี้ได้ จัดเรียงความสำคัญจัดเรียงความรู้สึกของคุณน่ะนะคะคุณก็เลยยอมรับว่านี่แหละคนคนนี้แหละที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณมันเหมือนคุณน่ะได้คำตอบแบบอย่างเงี้ย แบบฉันจะเดินหน้ากับคนเนี้ยอะไรแบบเนี้ย นะคะคุณก็เลยจัดเรียงลำดับความสำคัญเช่นงานเงินความรักหรือความรู้สึกของคุณน่ะเรียงใหม่ นะคะ เพื่อให้ทำอย่างไรก็ได้ให้มันมีความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในชีวิตคุณ คุณรู้สึกแบบนั้นคุณรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรบางอย่าง นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยให้คนคนนี้ ได้มาอยู่ในชีวิตคุณอะไรแบบเนี้ยเหมือนคุณจะทำอะไรบางอย่าง ที่ให้มันเป็นแบบเป็นจริงจังนะ แบบ คุณเตรียมการคุณเตรียมการอย่างเงี้ยนะคะคุณเตรียมการคุณอยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ energy อันเนี้ยนะคะมันเหมือนว่า ประหนึ่งเหมือนว่าคุณอะ เจอ ความรักคุณเจอแฟนคุณเจอเนื้อคู่คุณเจอคู่รักคุณเจอ partner หุ้นส่วนอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ทาโร่ ขอเก็บก่อนนะ คือตอนแรกอ่ะมันเหมือนใจคุณอ่ะไม่ยอมรับ ในสถานการณ์เนี้ยไม่ยอมรับคนคนนี้ก็ได้ว่า เฮ้ยคงไม่ใช่หรอกอะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้น เป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะขอดูไพ่ทาโร่ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากนี้ถึง15พฤศจิกายน มิถุน นั่นไง คุณ มีความสับสนลังเล คุณมีความสับสนลังเลคุณคิดเยอะคุณคิดเยอะจาก งานคนที่มองเข้ามาความสับสนวุ่นวายในหัวใจของคุณคุณคิดเยอะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่างวุ่นวายนะมันจะวุ่นวายป่ะฉันยังไม่พร้อมมีแฟนน่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ Hermit เฮ้ยไม่พร้อมว่ะอยากแบบ พื้นที่ส่วนตัวของฉันน่ะมันจะหายไปป่ะเมื่อมีเขาเข้ามาเนี่ย ยุ่งวุ่นวายพอคุณได้อยู่คนเดียวเงียบๆในอดีตคุณแบบ คุณอยู่คนเดียวอ่ะคุณมีความสุข คุณปิดใจคุณปลีกวิเวกคุณสันโดษ คุณรู้สึกลังเลใจตี ในหัวคุณน่ะตีกันกับเรื่องคนคนนี้นะคะในหัวของคุณนะ ทีนี้ แต่ณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาคนคนนี้แหละ ฉันแบบ ใคร่ครวญและไต่ตองและในความห่างในความเงียบในความตกผลึก ในความที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารและ มันเหมือนเขาจะไม่เอาเราแล้วปะหรือยังไงหรือเขาเงียบไปแล้ว หรือยังไงเขาไม่สู้ต่อแล้วเขารู้สึกเหมือนเราผลักเขาไปอะตอนแรกอะเขาไม่อดทนกับเราและเขาเบื่อเราและเขาอยากจะไปข้างหน้าแล้ว แต่คุณกลับรู้สึกว่าไม่ได้นะกลับมาก่อนฉันจะจริงจังเนี่ยคุณรู้สึกแบบเนี้ย นะคะ เนี่ยในอดีตนะ ความรู้สึกคุณอะไม่แสดงออกให้เขารู้เลยเขานี่ option มาเต็มเลยนะคะเนี่ยดูสิ คุณบอกว่า โอเคกลับมาก่อนนะจะบอกความรู้สึกว่าคุณจะจริงจังจะชัดเจนจะมอบความรักความรู้สึกให้จริงๆคุณรักเขาอะไรเงี้ยคุณได้คำตอบคุณอยากคบคนนี้ไปถึงแบบ พัฒนาไปไกลๆเลยที่คุณมองนะที่คุณตัดสินใจอะนะ แล้วคุณบอกว่าโอเคถึงเวลาที่คุณอะจะดูแลเขาว่านะ พลังงานไพ่อาจสลับกันก็ได้นะคะคุณจะดูแลเขาคุณจะ เป็นคนให้บ้างและคุณจะเป็นคน action หรือเป็นคนบอกความรู้สึกแหละนะมิถุน เนี่ยในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะเจอแบบนี้หรือคุณเป็นคนกระทำเขาแบบนี้หรือเปล่าก็แล้วแต่นะ เขาคนนั้นคิดว่าสถานการณ์นี้ในเดือนช่วงนี้คืออะไร ตัวคนคนนั้นคิดถึงคุณนะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอะ ชัดเจนกับคุณมากเลยอะเขาจริงจังเขาชัดเจนเลยเนี่ยในขณะที่คุณนะเงียบนิ่ง สิงสถิตอยู่ในถ้ำไม่สนใจเขาเลยเขาแบบ option มาเต็มเลยไฟลุกกับคุณเลยรอให้คุณแบบ เฮ้ยฉันมี3ไม้อะแกมีไม้1ไม้ฉันขอหน่อยจะได้สร้างบ้านสร้างครอบครัวกันคุณก็แบบ อะไรหรอ ไม่รู้ขอคิดดูก่อนได้ไหมทำเหมือนเล่นตัวเหมือนว่าหน้าตาดีมากกูหล่อกูสวยจัดอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมมึง <laughs> option ก็มาเต็มเลยนะแบบว่าไฟลุกเลยอ่ะ คุณก็แบบ อย่ามายุ่งเขาอยู่คนเดียวไปไกลๆไปenergy แบบผลักไสเขานิดหนึ่ง นะคนคนนี้เขาคิดว่าคุณอ่ะไม่เอาเขาแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่า เจ็บมามากพอแล้ว10 ดาบกูไปก็ได้ ไม่สนใจกูใช่ป่ะกูไปนะ โอเคไปกันเถอะเราไปข้างหน้าเราเจ็บช้ำน้ำใจ10 ดาบเขาไม่รักเราเราอุตส่าห์แบบว่าไม่เคยทำกับใครแบบนี้มาก่อน option มาเต็ม8ไม้แบบ เกี่ยวข้องกับ ในวงงานของคุณในอะไรคนที่คุณเจอแล้วหรืออะไรแบบนี้ เขาแบบพุ่งเป้ามาที่คุณเลยแบบ นำเสนอโปรโมชั่นสุดฤทธิ์เลยทีนี้เขาแบบรู้สึกแบบหมดโปรแล้วไม่เอาแล้วจ้าไปแล้วจ้ามันไม่ชอบเราเราไปข้างหน้าเถอะลูก ไปข้างหน้าแล้ว อ่ะ เขาบอกว่าถือถ้วยและถือหัวใจเขาไปด้วยเขาบอกว่าโอเคเมื่อเธอไม่อยากได้หัวใจฉันฉันก็จะเก็บหัวใจฉันไปที่อื่นฉันไม่เอาแล้วอ่ะไอ้คนคนนี้มันไม่มีหัวใจ judgment เขาบอกว่าโอเคมันเป็นคำตัดสินแล้ว ปลดปล่อยถือว่า เขาก็บอกว่า ยังมีการคิดนิดหนึ่งว่า แต่ตอนแรกฉันคิดว่ามันใช่นะทำไมมันไม่ใช่ judgment นะการกระทำของคุณ มันไม่ได้คำตอบอะไรเลยเขาไม่ชอบเราเราไปเถอะ judgment แบบ ฉันอยากจะปลดปล่อยไอ้คนคนนี้ เขาก็จะปลดปล่อยคุณออกไป นะเขานะเขาบอกว่า judgment และการกระทำนี้ของเรานี้ไม่ได้ถึงใจเขาเลยไป เราก็ ตัดสินใจ เดินออกไปหลุดไปแล้วจิตวิญญาณเขาหลุดจากคุณไปเลยเขาแบบว่าไม่สนใจแล้วฉันไปทำงานหาเงินดีกว่างานเงินฉันก็แบบว่าฉันก็กลับมารักตัวเองอยู่แบบได้แบบสวยๆหล่อๆงานฉันกำลังดีก้าวหน้าฉันเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นมากไม่เคยมีใครที่ปฏิเสธฉันเลยเขาคิดแบบนี้ แกเป็นใครเนี่ย นะรู้สึกแบบนี้เลยนะคะมาต่อ รู้สึกเหมือนคุณ พลังงานนี้เหมือนพูดให้ผู้ชายมิถุนหรือเปล่าเนี่ยใครไปทำอะไรกับเขาไม่เข้าใจได้ไม่เข้าใจได้จ้ะไม่รู้หญิงชายไม่รู้หมออ่านตามไพ่ไปแล้วกันสลับกันเอาเองนะใครคนไหนอาจจะสลับกันก็ได้พลังงาน มาดูต่อนะ ตัวคุณล่ะ นะเดี๋ยวนะ เขาไม่เอาแล้วเขาบอกเขาไปแล้วเขาเจ็บปวดมิถุนสะบัดเขาใส่เขาแล้วทีนี้คุณล่ะคุณคิดอย่างไรกับเขาแล้วทีนี้เขาไม่เอาแล้วเขาสะบัดแล้วเขาเฉยแล้วเขาไม่ option เยอะแล้ว โอ้โหมิถุนคิดกับเขาเฮ้ยไม่ได้นะเธอห้ามไปจากฉันฉันคิดว่าเธอเป็น10ถ้วยแล้วอ่ะ เธอเป็นความสุขเธอเข้ามาทำให้ชีวิตฉันมีความสุขจากที่ใจฉันเงียบเหงา ไม่ได้แกห้ามไปจากฉันอย่าไปไหนไม่ได้เด็ดขาดแล้วยังไงต่อโอ้โห ก็คุณเป็น The Sun น่ะ คุณเป็น The Sun ของฉันคุณเป็น The Sun ของผมเป็นความอบอุ่นที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่เงียบเหงาไม่ต้องนั่งเหงาอยากตื่นเช้ามา มันเป็นแบบ มันมีแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบอยากมีครอบครัวการเริ่มต้นชีวิตฉันไม่เงียบเหงาอีกอย่าไปไหนนะได้โปรด ได้โปรดเถอะคุณรู้สึกยังไงต่อ อ้าวเขาไปซะแล้ว The Lover อย่าไปจากไม่ได้นะ ผมรู้แล้วว่าผมรักคุณ ผู้ชายคนนั้นก็บอกแบบนี้นะ I love you เรามาเป็นถ้วยกันเถอะเอ้ยหนึ่งถ้วยนั้นเอากลับคืนมาได้ไหมเนี่ย option เนี่ยเดี๋ยวจะให้10ถ้วยไปเลยเอาไปให้เต็มไปเลย นะคะเอาละสิพระอาทิตย์เหรอดวงดาวดวงจันทร์เนี่ยจะหาให้เธอทั้งหมดเลย เห็นไหมเนี่ย option มาเต็มมิถุนอะมิถุนคุณเองหล่อสวยเลือกได้รูปส่วนตัวสูงอย่ามาวุ่นวายคนมาวุ่นวายเยอะมีเสน่ห์จัดหรือเจ็บปวดมันเยอะโอ๊ยไม่ต้องมาวุ่นวายฉันอยากจะทำงานไม่พร้อมมีแฟนอะพอเขาไปเท่านั้นแหละ เฮ้ยไม่ได้นะอย่าไปเชียวนะ <laughs> นะคะยังไงต่อจ๊ะ มาเริ่มต้นกันเถอะเราพร้อมแล้วเราแบบว่า ไม่เอาแล้วเราไม่เป็น hermit แล้วเราออกจากถ้ำมาปากถ้ำรอเธอทุกวันเลยเธอไปไหนเธอกลับมาเดี๋ยวนี้ได้โปรดเธอ เธอกลับมาสิเนี่ย พี่นั่งรอเธอที่หน้าถ้ำทุกวันเลยพี่นั่งรอเธอที่ท่าน้ำออกเนี่ยพี่ออกมาหน้าถ้ำแล้วมาเร็วมาเร็ว อ่ะ มารอหน้าถ้ำแล้วทีนี้ยังไงต่อ โอ้ยไม่ไหวอ่ะอดทนอ่ะ รู้สึกแบบเขาไม่เอาฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไปทำอะไรกับเขาดูสิคนคนนั้นหายไปแล้วฉันรู้สึกเหมือนต้องอดทนมากเลยฉันจะทำอย่างไรดีเนี่ยจะต้องวิ่งสู้ฟัดแล้วให้ได้เธอมา เอาละสิมิถุนเป็นจากไหน เอ๊ะทำไมอ่านไพ่สลับกันได้นะวันนี้หมอแจนเอาไม่รู้อะ สลับกันเอานะ ไปสลับกันเอาเด้อคุณเป็นเขาเขาเป็นคุณเอาละไปสลับกันเอาเองขี้เกียจพูดสลับนะ ต่อมานะ โอเคแล้วเรารู้แล้วมิถุนรักเขาแล้วแต่ทำเป็นแบบว่าเฮ้ยในอดีตมันอย่าวุ่นวายสิยังไม่พร้อมพอเขาไม่เอาเท่านั้นแหละ ไม่ได้นะห้ามทิ้งฉันไปพร้อมเริ่มต้นทันทีและทีนี้ถ้าเกิดว่ามิถุน action ไปเขาจะเป็นยังไงดีกว่านะ สมมติมิถุน action ไปเขาทำไง เฮ้ยโอ้ย my god นี่เขาก็แบบว่า เอ้ยสี่ไม้ว่าเฮ้ยนั่นฉันรอหนึ่งไม้แกทำเป็นเล่นตัวเนี่ย คุณกับเขาก็ได้ไม้เพิ่มเห็นไหมเอ้ยมีความสุขได้มาคุยกันเนี่ยเป็นครอบครัวเป็นบ้านเป็นมั่นคง คืนดีกันเถอะเราไปเข้ากระโจมกันเถอะ เอาละสินะถ้าคุณ action ไปเขาก็ยังคิดอยู่นะว่าอุ๊ย ยังรออยู่นะแต่ก็ทำเป็นแบบว่าเขาจะสะบัดบ๊อบไหมดูสิ เฮ้ย10เหรียญนะเอ้ยเป็นครอบครัวได้นะโอ้ยมิถุนเอ้ย ฮันนีมูนค่ะนะคะพรีเวดดิ้งต้องมาอะค่ะ เดี๋ยวพี่จะเก็บผ้าไปเลยนะคะไปบ้านน้องเนี่ยค่ะเราจะเก็บผ้าไปบ้านน้องนะคะไปสู่ขอพ่อแม่เลยนะคะเอาล่ะคุณจะเดินทางหรือเขาจะเดินทางนะคะเอาละค่ะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเราจะแต่งงานเราจะไปอยู่ด้วยกันเราจะไปฮันนีมูนด้วยกันนะคะโอ้ย my god มาเลยจ้ะ Tower มาจ้ะอากระทันหันเลยจ้ะมาแบบกระทันหันเลยจ้ะเอาละ คือแบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งเซ เอาละมาแล้วนะคะแบบว่าคำตอบความสุข มีเกณฑ์สมหวัง สลับกันนะถ้าเกิดว่าเขาเคยถ้าเกิดว่าเมถุนน่ะเป็นคนที่ให้บริการเขาเยอะ option เสริมเยอะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเหนื่อยอ่ะอยากเดินออกมาตอนนี้เขาจะวิ่งตามคุณแล้วจ้า option นี่มาเต็มเลยนะขนาดแบบ เปิดตัวพาไปหาพ่อแม่ คุยเรื่อง plan นะ คุยเรื่อง plan แต่งงานปุ๊บปั๊บฉับพลันได้นะคะ The Star นะคะ มีการไปอธิษฐานดวงดาวด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเขาแบบ เขาสะบัดบ๊อบไปอ่ะเขาก็แบบเนี่ย judgment แบบ วิบากกรรมของฉันที่หมดไปเจ้าเวรในกรรมของฉันถ้าหมดไปแล้วหรือถ้าเขาเป็นคู่ของฉันขอให้เขา action อะไรบางสิ่งบางอย่างมีการอธิษฐานขอพรจากดวงดาวด้วยมิถุนก็อาจจะทำแบบนั้นด้วยก็ได้หรือเขาก็ทำเขาแบบว่าสะบัดบ๊อบไปก่อนแบบ ไม่สนใจฉันก็ไปก็ได้ไม่สนใจหรอกฉันเป็นคู่เธอเธอไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ยฉันจะอยู่ตรงนี้แหละตามมาแล้วกันถ้าไม่มาก็ไม่สนใจนะไปทำงานก่อนตอนนี้กำลังรวยมีตังค์เยอะ งานดีเงินดีอ่ะ พอคุณไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาก็รู้อยู่แล้วไงเห็นไหมว่าเอ้ยยังไงต้องมา เพราะถ้าเขามาหามิถุนใช่ไหมถ้าเขามาง้อมิถุนมิถุนก็แบบโถเอ้ยฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอต้องมา รู้ก่อนล่วงหน้าเลยอ่ะ แต่งงานเลยไหมล่ะ <laughs> มิถุนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย แบบ ปุ๊บปั๊บฉับพลันเนี่ยดูสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ เฮ้ยจากกลายเป็น Hermit อ่ะโดนแบบ ฟ้าผ่าไปอ่ะฟ้าผ่าถ้ำอ่ะฟ้าผ่าถ้ำแบบออกมาได้เจอความรักอ่ะแบบมันไม่ได้สันโดษแล้วมันไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วอ่ะเนี่ยมันมี The Star เนี่ยมันเป็นแบบทั้ง The Sun The Lover ทั้งเป็นแบบ เฮ้ยเป็นความสุขเป็นความสบายใจเป็นความสดใสเป็นครอบครัวเป็นเนี่ยความมั่นคง10เหรียญโอ้ยเป็นหมดเลยแต่ตอนแรกนะ เจ็บปวดเสียใจนะไปก็ได้วะเนี่ยคือมันเหมือนมันมีจุด peak ถ้าเกิดมิถุนกำลังรู้สึกเหมือน option ให้ใครเยอะมากแล้วเรายังไม่ได้ความชัดเจนเราต้องทิ้งเขาไปก่อนเราต้องแยกออกมาก่อนเราต้องสะบัดบ๊อบอะseparation อะช่วงแยกจากอะเพื่อให้เขาได้ไปเรียนรู้จิตใจตัวเขาเองว่า จริงๆมึงเอากูเปล่าจะเอาไหมรักกูเปล่าเอาให้แน่ๆ พอเขาได้คิดพินิจพิเคราะห์ว่าเฮ้ยความสุขฉันหายไปไหนพระอาทิตย์ฉันช่างดูมืดมิดคนที่ทำดีกับฉันคนที่ทำให้ฉันมีความสุขคนที่ทำให้ฉันสบายใจฉันรู้สึกเหมือนว่าไม่คิดห่วงถึงคนเก่าหรือไม่เงียบเหงาฉันออกมาหน้าถ้ำทุกวันปกติฉันอยู่แต่ในถ้ำฉันไม่เปิดใจรับใครเลย ไล่ด้วยไปไกลๆอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในถ้ำ ออกไปวิ่งเล่นกันเถอะไม่ไปฉันจะอยู่ในถ้ำเธอจะไปไหนก็ไป พอไม่มีคุณหรือ พอคุณไม่มีเขาหรือยังไงเป็นยังไง พระอาทิตย์ฉันไปไหนวะเฮ้ยมันไม่ขึ้นน่ะหรือยังไงออกไปดูหน้าถ้ำก่อนสิไม่มีอ่ะรอตั้งนานแล้วเมื่อไรจะมา เห็นไหม ไปสลับกันเอาโอเคนะ <laughs> ความสุขที่มาโอเคดีอ่ะไม่ต้องเปิดต่อแล้วแหละเดินตามมาแล้วนะโอ้ไงต่อ คำแนะนำแล้วกัน ดีงามพระรามแปด ตอนแรกไม่เล่นตัวมันก็ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะบางทีนะจักรวาลก็ไม่ได้ให้อะไรง่ายๆอ่ะมันก็ต้องแบบว่า หนังอินเดียแบบวิ่งสักภูเขาหนึ่งอ่ะวิ่งให้เหนื่อยอ่ะหลอกล่อหลอกล่อก่อนวิ่งไงเสร็จแล้วก็หายตัววุบไปเลยให้มันตามหาเราไงว่าเฮ้ยไปไหนอ่ะไม่เอานะอย่าหายไป เนี่ยชักเกยอร์เราอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งจะทำงานอยู่คนเดียวได้ทำไมอ่ะ ถ้ามาไม่จริงไม่ต้องมานะ นะเขาอาจจะพูดอย่างนี้กับคุณหรือคุณก็พูดอย่างนี้ใส่เขาเลยว่าถ้ามาไม่แต่งอ่ะไม่ต้องมา เนี่ยเก็บผ้ามาเลยค่ะหน้าตั้งเลยค่ะเผาถ้ำทิ้งเลยค่ะเนี่ยมาสิจ้ามาสิจ้าพี่จะสอยดวงดาวดวงนี้ลงมานะจ๊ะน้องมานี่จ้า เนี่ยดูสิ คำแนะนำนะถ้ามันยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้เอาทำตามฟอร์มชั่นนี้แหละได้แน่ เฮ้ยดูดีอ่ะเห็นไหมคำแนะนำ ถ้าเกิดเขายังไม่ได้ action อะไรถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยเราอยู่สวยๆอยู่หล่อๆได้9เหรียญตอนนี้แบบไม่โสดแล้วมีคนจะมาเด็ดมีคนจะเด็ดเราแล้วจ้ะเนี่ย จะโดนเด็ดแล้วจ้ะไม่อยู่โสดแล้ว ไม่ถุนไม่โสดแล้วนะคะ เอ้ยเห็นไหมนี่ดูดีดูนี่เฮ้ย จะหาอะไรมาให้เธอดีนะเนี่ย option เนี้ย เนี่ยเขาต้องเอาหาอะไรมาให้คุณแน่เลยเนี่ยเห็นไหม เอ๊ะจะทำยังไงให้ถูกใจนางดี งอนง้องอนง้อนะคะ เนี่ยกำลังคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมาง้อจะกลับมาพูดถ้าเกิดคุณกำลังคิดว่า เฮ้ยอยู่คนเดียวก็ได้นะมิถุนบอกแบบนี้นะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีความสุขนะปวดหัวน่ะไม่รู้มันจะเอายังไงกับฉันเนี่ยยอมแพ้ดีไหม หรือพูดคนละภาษา หรือมันไม่แสดงออกบ้าบอคอแตกเลยอ่ะพอเราหายพอเราถอยมาพอเราไม่เอามันตะโกนเรียกเราไม่เอากลับมาก่อนเธออย่าเพิ่งไป ฉันกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง นะคำแนะนำของคุณเนี่ย7เหรียญเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ดูสิ Knight of Pentacles 7เหรียญก็อันนี้เห็นไหม The Death เนี่ยเห็นไหมแบบจบห่างงอนง้อเลิกจากไปก่อนแล้วก็กลับมาใหม่เนี่ยเห็นไหม คือ มิถุนอาจจะเคยอยู่เหงาเหงาโสด มันมีแรงดึงดูดคนนี้เข้ามาก็กลับมาเริ่มต้นใช้ชีวิตไม่โสดคือแบบอยู่โสดนานมากอยู่ไม่นานมากก็กลับมามีความรักเนี่ยมีแฟนแล้วนะคะไอคนนั้นก็เหมือนกันที่แบบว่าทำเล่นองค์แบบเอ้ย มันมีแรงดึงดูดไงคิดดูดิขนาดแบบ เอ้ย เนี่ยเห็นไหมแบบตั้งใจว่าจะไม่มีแฟนไม่มีความรักแล้วในชีวิตเนี้ยนิพพานกันเลยทีเดียวอย่ามายุ่งกับฉันนะเป็นไงเจอมิถุนเข้าไปหรือเธอเจอเขาเข้าไปเป็นไงมีแรงดึงดูดนะ The Death นะมันเหมือนแบบว่า ห้ามใจไม่ไหวเลยอ่ะให้ตายเถอะ ใครไปโปรยาเนี่ยดูสิ10ถ้วย The Sun Lover เนี่ยแบบ ไฟลุกขึ้นแล้วค่ะฤาษีก็เถอะ <laughs> ฤาษีได้ตายไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอดูเพิ่มหน่อยสิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเอ๋ยมาดูสิแบบไฟลุกไฟลุกหรือยัง The Moon โอ้โหตอนที่หายไปเนี่ยหลอนเลยหอนเป็นหมาเหงาไปแล้วเนี่ยดูสิถ้าคุณเคยใส่ option ให้เขาดีนะหรือว่าเขา option ให้คุณนะหมาเหงาเลยหอนค่ะทิ้งร่างลงแม่น้ำค่ะทิ้งร่างลงแม่น้ำสมมติมิถุนแบบสะบัดบ๊อบมามิถุนบอกไม่เอาแล้วค่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ความจริงจัง หนูทิ้งร่างเลยหนูไม่ได้ความชัดเจน ถ้าเขานะถ้าเราแบบสะบัดบ๊อบใส่เขานะยังไม่ได้ไปนี่นะ คิดถึงทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยหอนเลยแบบโอ๊ยหายไปไหนกลับมาก่อนได้โปรดจมน้ำไปเลยจมน้ำตายทิ้งดิ่งไปเลยจ้ะนะคะนะไม่มีชีวิตจิตใจคิดถึงเราตลอดเวลากลางค่ำกลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนเซนส่งกระแสจิตเรียกส่งกระแสจิตเรียกอธิษฐานเรียกว่ากลับมาก่อนกลับมาก่อนนะ นะความรู้สึกของเขานะแบบตอนแรกทำเป็นไม่ให้ความชัดเจนทำเป็นเหมือนว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะไม่ชอบสตรอเบอรี่สุดๆเนี่ยเห็นไหมแบบ จะดูความพยายามของคุณซิจะแค่ไหนทำเป็นนิ่งเฉยทำเป็นนั่งสมาธิทำเป็นแบบบล็อกทำเป็นเหมือนว่าไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน ทำเป็นเหมือนว่าอย่านะอย่านะ อย่างนี้นะดูความพยายามด้วยตอนนี้เป็นไงคะ Knight of Wands ไฟลุกเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะม้ากำลังคึกค่ะอย่านะ โอ้ยเป็นไงล่ะ The Death เข้าไป นะคะเนี่ยตอนนี้นะแสดงว่าคุณน่ะยังไม่ได้เจอเขาตอนนี้นะตอนนี้นะยังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้เจอและ เดี๋ยวกำลังจะเจอกันเดี๋ยวกำลังจะเจอเนี่ยไอ้ม้าตัวเนี้ย Knight of Wands เนี่ยมึงไปแล้วกูไปแน่ <laughs> มึงเดี๋ยวก่อนเก็บผ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวได้เจอกันปุ๊บนะตอนนี้กำลังไม่พอใจว่าเมื่อไรจะมาเจอตรงนี้หรือเมื่อไรจะได้ไปตรงนั้นสักทีได้เจอกันเนี่ยได้เจอกันใช่ไหม คุณกับเขาจะได้เจอกันใช่ไหมรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยรอนานแล้วอ่ะคึกแล้วด้วยอ่ะ รอที่หน้าถ้ำทุกวันเลยเมื่อไรเธอจะมาสักที ฉันรออยู่ตรงนี้ สิ่งต่างๆที่เธอรู้สึกเหมือนว่า ไม่ได้ความชัดเจนไม่ได้ความจริงใจรู้สึกคลุมเครือมันรู้สึกอะไรกับฉันกันแน่ ฉันจะเป็นคนใหม่แล้วฉันจะไม่ปฏิเสธเธอแล้วฉันจะเป็นคนพยายามเองไฟฉันลุกแล้วเนี่ยตอนนี้มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะจะเอากี่ถ้วยบอกพี่เลยพี่จะให้ทั้ง10ถ้วยไปเลยนี่เป็นไง เห็นไง เอ้ยชนะใจกันไปเลยอ่ะ เตรียมตัวตัดชุดแต่งงานเลยนะมิถุนนะ โอเค ดีเลิศประเสริฐสี่ไม่พูดต่อไม่พูดเยอะเจ็บคอไป featuring กันเลย <laughs> นะโอ้ยจะสละโสดแล้วจ้าไม่อยู่บนคานแล้วจะทิ้งหมอแจนไปแล้วโอ้ยราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะดูได้นะจ๊ะมิถุนนะโอเค คอมเมนต์พูดคุยได้นะจ๊ะอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID กรุณากดมุมสามเหลี่ยมแล้วก็อ่านให้เข้าใจก่อนจัดเลขมงคลก็จัดได้นะจ๊ะ ยินดีกับมิถุนด้วยนะคะจะได้แบบมีความรักสักทีความรักที่ดีที่ชัดเจนนะ น่าจะเป็น จะไม่โดดเดี่ยวแล้วถ้าเกิดว่ามิถุนเคยนอยต่อไปนี้จะไม่ได้นอยเขาจะวิ่งตามเราวิ่งสู้ฟัดเลยค่ะอยากได้แค่ถ้วยเดียวเอาไป10ถ้วยเลย option เต็มมิถุนไม่ต้องนอยแล้วนะคะถ้าเคยนอยเคยแบบว่า หมอคะหนูเหนื่อยมากหนูขอพักก่อนค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนค่ะนะจะไม่ได้พักค่ะนะคะไฟลุกแล้วค่ะตอนนี้นะ นะคะคนคนนั้นก็ตื่นรู้แล้วแหละว่าหนูนั่นแหละเป็นคู่เขานะเขาเข้าใจได้ว่าโลกใบนี้นะ10ถ้วยนะกับการเป็นครอบครัวความสุขของเขาความรักของเขาเดอะซันของเขาความสบายใจของเขานั้นเป็นคุณนั่นเองตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยไม่สามารถเจอคนคนนี้ได้เลยนะ คุณจะรู้สึกแบบนี้กับเขาเขาก็จะมารู้สึกแบบนี้กับคุณถ้าจริงถ้าใช่ถ้าเป็นแบบนี้นะเม้นด้วยนะจ๊ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะบ๊ายบายค่ะ